สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชั่วโมงทำเงินนะคะ เจอกันในวันศุกร์ที่ 25 ธันวาคม 2563 นะคะ อยู่กับดิฉันอัคนาง และคุณอติชาติ ต้องบอกคุณผู้ชมวันนี้ต้อง Merry Christmas ด้วย
ฮะ ใช่ฮะ
มาเป็นแซนตี้แล้วก็แซนต้าวันนี้
โอ้โหปีนี้ไม่จะบอกพอดีปีนี้โชคดี
ค่ะ
ไม่มีความพยายามจากทีมงานที่จะเป็นหมวกแดงกับหนวดสีขาว
ไม่งั้นก็จะเหมือนมากนะ
จะ <laughs> ด้วยหุ่นเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าคล้ายอยู่อ่ะปีนี้เป็นหมวกเหลืองและกันสบายๆครับก็
ค่ะ
Merry Christmas สำหรับหลายท่านด้วยนะครับ
ค่ะ
ส่วนตลาดก็ได้บันเทิงอยู่เหมือนกันนะครับอย่างฝั่งอเมริกานี่ก็เป็นข่าวดีนะครับรับกับช่วงตลาดของเขาเลยนะครับวันคริสต์มาสอีฟเองแล้วก็เรียกว่าบรรยากาศมาได้พอสมควร
ค่ะ ค่ะ
มีการคุยดงคุยดีรู้เรื่องคือพูดง่ายๆถ้าไม่มีโควิดเนี่ยทุกอย่างปีนี้โอ้โหดีเลยนะในช่วงนี้นะ
ค่ะ คือข่าวบวกเยอะมากเลยในฝั่งต่างประเทศนะคะ
ฮะ
บ้านเราก็จะว่าไปก็อาจจะเป็นข่าวบวกก็ได้นะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ตลาดบ้านเราก็สดใสนะคะ
ฮะ
หลังจากที่ศบคประชุมออกมาแล้ว ไม่มีการล็อกดาวน์ทั้งประเทศนะคะ เดี๋ยววันนี้คงจะตามดูกันต่อนะคะ ว่าจะเป็นยังไง
ฮะ
ส่วนที่เห็นหน้าจอนะคะ คือบรรยากาศของตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐอเมริกานะคะ ก็จะเห็นได้ว่าบวกกันสดใสนะคะ มีประเด็นบวกนั่นก็คือข่าวเรื่องของคนอเมริกันที่ได้รับวัคซีนแล้ว
ฮะ
ฉีดกันไปแล้ว 1 ล้านคนนะคะแล้วก็มีความหวังว่าจะฉีดให้ได้วันละ
อืม
2 ล้าน
ครับ
ภายในสิ้นปีตั้งเป้าจะฉีดกันถึง 20 ล้านคุณอ๋อง โอ้โห เพราะฉะนั้นก็ถ้าฉีดได้ตามเป้าจริงๆเนี่ยความรู้สึกมั่นใจว่าการระบาดเนี่ยมันจะลดน้อยลงเนี่ยก็เป็นไปได้
อ่า ฮะ ก็
นะ
วันละ2ล้าน
ค่ะ
20 ล้านก็ยังไม่ 10% เลยนะของประชากรเขาแต่ว่าคือต้องการสัก
ค่ะ
65-70 ก็แปลว่าขนาดว่าเร่งฉีดไล่ฉีดและฉีดแต่เนิ่นๆอย่างอเมริกา
ค่ะ
ยังต้องเป็นเดือนเหมือนกันนะฮะกว่าจะได้ครบมีภูมิคุ้มกันหมู่ในประเทศได้
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็บวกกับความหวังว่าสุดท้ายแล้วเชื่อสิ เดี๋ยวโดนัลด์ทรัมป์ต้องเซ็น <laughs> มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะที่ผ่านสภาไปแล้ว
ฮะ
ส่วนทางฝั่งของยุโรปเหมือนที่คุณอ๋องบอกเมื่อสักครู่นี้ข่าวบวกนะคะ ก็คือเรื่องของการเจรจาของสหราชอาณาจักรนะคะ ที่ประเด็น Brexit เนี่ยเขาสามารถจะออกแบบ no deal ได้ ก่อนหน้านี้ก็กังวลกันว่าถ้าแบบมาแบบ
ฮะ
no deal เนี่ยนะคะมันจะทำให้เศรษฐกิจในยุโรปเศรษฐกิจในสหราชอาณาจักรเองเนี่ยได้รับผลกระทบนะคะ
ครับ
ก็เลยส่งผลทำให้ตอนนี้ข่าวบวกก็เกิดขึ้น แต่ว่าตลาดหุ้นในฝั่งเยอรมันเมื่อวานนี้ปิดไปนะคะ เนื่องใน คริสต์มาสอีฟนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะสำหรับประเด็นเรื่องของ Brexit นั่นเองนะคะ
ใช่ฮะ
ส่วนราคาน้ำมันเองก็ตอบรับในเชิงบวกด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ปรับตัวบวกขึ้นมาเก็งเกี่ยวกับประเด็น Brexit มาหลายวันแล้วนะคะ สุดท้ายแล้วก็ทะลุสำหรับ Brent เนี่ยเกิน 51 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะคะ น้ำมันดิบ WTI ก็ขึ้นไปเหนือ 48 ได้อีกครั้งหนึ่ง ส่วนราคาทองคำเมื่อคืนนี้บวกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเงินดอลลาร์มีการปรับตัวอ่อนค่า แต่ว่ายังติดอยู่นิดนึงก็คือว่าเม็ดเงินจากการกระตุ้นเศรษฐกิจมันยังไม่ออกมา ไม่อย่างนั้นก็อาจจะส่งผลทำให้ทองอาจจะไปได้ไกลกว่านี้นะคะ
ฮะ ครับรอบที่แล้วขึ้นไปหมายถึงรอบระยะสั้นๆนะครับประมาณสัก
ค่ะ
1,900 บวกไปนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ย่อลงมาก็รอดูแล้วกันว่ารอบนี้จะขึ้นไปเกิน 1,900 ได้หรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ส่วนเมื่อวานนี้ที่หลายคนรอกันก็คือว่าเอ๊ะประชุมกันแล้วจะมีแถลงช่วงกลางวันเนี่ยนะครับจะแถลงออกมายังไงบ้างจะล็อกดาวน์ไหมล็อกดาวน์บางพื้นที่ล็อกตรงไหนยังไงบ้างสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยเขามีพื้นที่แบ่งเป็น4โซนด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกก็บอกอาจจะเป็นสีๆเนี่ยนะก็อาจเป็นเขาเป็นใช้คำแล้วกันก็มี4โซนนะฮะโซนแรกเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดฮะเป็นสีแดงแล้วกันก็คืออันนี้มีแค่สมุทรสาครที่เดียวนะครับส่วน2เป็นพื้นที่ควบคุมนะครับพื้นที่ควบคุมก็คืออยู่ใกล้ๆชิดๆกันเลยกับพื้นที่ควบคุมสูงสุดก็มีคนที่ติดเชื้อมากกว่า10รายนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นมีอยู่4จังหวัดนะครับสมุทรสงครามราชบุรีนครปฐมแล้วก็กรุงเทพอีกอันก็เป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงครับเป็นสีเหลืองนะฮะก็ไม่เกิน10รายแต่แนวโน้มเนี่ยน่าจะควบคุมได้ส่วนสีเขียวในพื้นที่เฝ้าระวังนะฮะก็คือยังไม่มีผู้ติดเชื้อไม่มีสิ่งไม่มีลางบอกเหตุว่าจะมีคนติดซึ่งที่แบ่งไว้แบบนี้จะได้เตรียมมาตรการป้องกันเอาให้ว่าแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากันนะครับแล้วก็ใช้ความระมัดระวังด้วยถ้าเกิดใครจะต้องเข้าไปในพื้นที่ที่ควบคุมสูงสุดควบคุมเฝ้าระวังสูงส่วนการจัดกิจกรรมปีใหม่วันเด็กเนี่ยนะครับโฆษกศบคก็บอกว่าที่จัดไม่ได้เลยเนี่ยคือความเสี่ยงสูงสุดนะฮะควบคุมสูงสุดกับสีแดงที่สมุทรสาครจัดไม่ได้ส่วนที่อื่นก็ให้ผู้ว่าไปดูสถานการณ์ซึ่งการไปเจอญาติการจะคุยกันกับญาติญาติเนี่ยทำได้ส่วนอื่นอาจจะขอความร่วมมือเพราะว่าสถานการณ์ยังเสี่ยงและตัวเลขติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นมาพอสมควรแล้วก็กระจายไป30จังหวัดแล้วนะครับถ้าเป็นคนที่จัดงานอาจจะไม่สบายใจเดี๋ยวจะลุ้นเอ๊ะมาไหมมาไม่มามาแล้วติดหรือเปล่านะครับสบายใจที่สุดก็จัดในครอบครัวก็แล้วกันส่วนล็อกดาวน์กับการเดินทางข้ามจังหวัดนะครับโดยการขนส่งสาธารณะก็บอกว่าเดินทางได้แต่รอประกาศพื้นที่ก่อนนะครับเบื้องต้นก็บอกว่าควบคุมสูงสุดเนี่ยที่สมุทรสาครจังหวัดเดียวแต่ถ้าประกาศเพิ่ม
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าที่นั่นจะเดินทางกันยังไงประชาชนจะไปไหนนะครับอันนี้เขาขอเลยฟังกันเป็นระยะระยะก็แล้วกันเผื่อมีประกาศเพิ่มเติม
ค่ะ ค่ะแต่ที่น่าสนใจคือเรื่องการเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าว
ฮะ
ห้ามออกนอกพื้นที่เนี่ยหลายสีหลายโซนนะคะถึงแม้ว่าจะอยู่ในเรื่องของการเฝ้าระวังแต่ก็ยังมีการควบคุมอยู่นะคะหรือว่าการใส่หน้ากากอนามัยไม่ว่าจะสีอะไรก็ตามก็ยังต้องใส่แบบ
ครับ ฮะ
100% ในทุกพื้นที่เลย
ใช่ ก็ไม่รู้เขาจะ Delivery มาเมื่อไหร่เพราะว่าบางพื้นที่บางจังหวัดก็บอกไม่ได้ไปอะไรเลยแต่ว่ามีมาถึงที่ให้เลยนะครับก็ติดกันไปเพราะฉะนั้นคือ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ต่อให้อยู่ในสีเขียวก็อย่ากาดตกนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะส่วนบรรยากาศของตลาดหุ้นนะคะจริงๆก็เป็นไปตามคาดนะคะว่าจะไม่มีการล็อกดาวน์ทั้งประเทศแต่ว่าตลาดเมื่อวานนี้ก็สดใสทีเดียวนะคะขึ้นไปได้เนี่ยทะลุ
ฮะ
1,450 จุดนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นแนวต้านสำคัญอยู่เหมือนกันแล้วก็ดูหุ้นเมื่อวานนี้เนี่ยมีหุ้นใหม่เข้ามานะคะอย่าง Kerry Express ราคาก็ร้อนแรงทีเดียวนะคะค่อนข้างที่จะคึกคักมูลค่าการซื้อขายก็หนาแน่นเดี๋ยวมาดูภาพรวมกันว่านักวิเคราะห์ประเมินอย่างไรกันบ้างนะคะในฝั่งของตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้
ฮะ
1,451.52 จุดนะคะ บวกไป 2.51% มูลค่าการซื้อขายกลับมาแสนล้านอีกแล้ว ถึงแม้จะคริสต์มาสอีฟก็ตาม
ฮะ โอ้ก็ตัวเดียว 20,000 กว่าล้านไปแล้วฮะ
ใช่ค่ะนะคะ แล้วก็ต่างชาติเมื่อวานขายสุทธินะคะ หลังจากก่อนหน้านี้ซื้อสุทธิ เมื่อวานขาย 2,000 กว่าล้านบาท แล้วก็รายย่อยขายสุทธิ 355 กว่าล้านบาทนะคะ ที่เหลือซื้อสุทธิ ทีนี้อย่างที่ได้บอกนะคะว่าเมื่อวานเนี่ยมี Kerry Express นะคะที่เข้ามาเทรดวันแรก ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะกระโดดแรงมากตอนเปิดเนี่ยไปถึง 65 บาทนะคะ จาก 28 กระโดดไป 65 บาทเนี่ยขึ้นไป 132%นะคะ แต่ว่าระหว่างทางก็ผันผวนนะมีตกลงมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ
ฮะ
สุดท้ายแล้วก็ปิดตลาดอยู่ที่ 51 บาท 25 สตางค์นะคะ ก็ถือว่ายังเพิ่มขึ้นเยอะนะคะ 83.04% มูลค่าการซื้อขายตัวเดียวอย่างที่บอกเมื่อกี้ 25,000 กว่าล้านบาท อีกตัวหนึ่งนะ อันนี้อยู่ตลาดมานานแต่โอ้โห แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่นะคะสำหรับ DELTA นะคะทำ all time high ไม่เลิกค่ะ เมื่อวานนี้ปิดที่ 536 บาทนะคะ บวกขึ้นมาวันเดียวอีก 116 บาท หรือว่า 27.62% volume เนี่ยตามมาเป็นอันดับ 2 นะคะ ก็คือ 7,000 กว่าล้านบาทนะคะ ราคาหุ้นที่พุ่งเมื่อวานนี้เนี่ยทำให้ DELTA นะคะ ก็กลายเป็นบริษัทที่มี Market Cap เพิ่มขึ้นมาอีก 660,000 กว่าล้านบาท เป็นบริษัทใหญ่ที่สุดอันดับ 3 ในตลาดหุ้นไทยตอนนี้ อันดับ 1 คือปตท.นะคะ
ฮะ
1.1 ล้านล้านบาท อันดับ 2 คือ AOT 8.8 แสนล้านบาท แล้วก็อันดับ 3 เนี่ยก็เลยกลายมาเป็น DELTA นั่นเองนะคะก็ถือว่าคึกคักมาก
ครับ
คือ DELTA เนี่ยถูกไปคำนวณใน SET 50 และ SET 100ด้วย ก็เลยมีการไล่ซื้อจากบรรดากองทุน Index Funds ด้วยนะคะ
ใช่ฮะก็เรียกว่าบวกกันมาแหมก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งผมจับสังเกตตัวนี้ตั้งแต่ตอนบวกมา3เท่าก็คิดว่าโอ้บรรยากาศท่ามกลางโควิดแบบนี้บวกมาขนาดนี้เนี่ยเยอะเหลือเกินแต่นับจากวันนั้นจนวันนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ยังไม่หยุดบวก
ก็มาอีกหลายเท่าเหมือนกันนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ส่วนอีกตัวหนึ่งฮะอันนี้ต้องบอกว่าอาจจะไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะฮะแต่ก็เรียกว่ารอความหวังด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ไทยการบินไทยฮะ
การบินไทยโอ้ รออีกนานเลยนะ
ก็อีกเขาบอกปี 68อ่ะนี่อันนี้คือตามแผนนะฮะบอกว่าก็น่าจะกลับมามีกำไรได้นะครับก็อีกหลายปีอยู่เหมือนกันนะครับโดยทางการบินไทยเองนะครับก็บอกว่ามีการคุยเนี่ยกับเจ้าหนี้เพราะว่าเขากำลังทำแผนอยู่เนี่ยตอนนี้การเจรจาครับยังไม่เสร็จนะฮะก็ต้องเลื่อนการยื่นแผนฟื้นฟูไปก่อนนะครับเป็น2กุมภาพันธ์ปีหน้าแต่ในแง่กระบวนการก็บอกท้ายที่สุดแล้วเนี่ยน่าจะกลับมากำไรได้ครับปี
โอ้นานมาก ค่ะ
68 ซึ่งเจ้าหน้าที่ของ Baker and McKenzie จำกัดนะครับเขาเป็นที่ปรึกษากฎหมายของไทยการบินไทยก็บอกว่าการผู้จัดทำแผนฟื้นฟูเนี่ยจะยื่นขอขยายเวลาฮะในการไปยื่นแผนที่ศาลล้มละลายกลางต้นสัปดาห์หน้าเป็น2กุมภาพันธ์ตอนนี้ก็บอกว่ายังคุยกับเจ้าหนี้ไม่เสร็จแต่หลังจากนั้นเนี่ยหลังยื่นแผนแล้วอะไรแล้วเนี่ยครับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก็จะมีเรียกประชุมเจ้าหนี้ช่วงกลางเดือนมีนาคมนะครับแล้วก็บอกว่าน่าจะมีการพิจารณาและก็เห็นชอบแผนเนี่ยเดือนเมษายนแล้วก็อย่างช้าก็ไม่น่าจะเกินเดือนพฤษภาคมใช้เวลาฟื้นฟูกิจการ 5-7 ปีครับก็อาจจะเร็วกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้ ส่วนรักษาการรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายกลยุทธ์องค์กรและพัฒนาอย่างยั่งยืนคุณนนท์กลินทะครับบอกว่าถ้าแผนผ่านเนี่ยฮะเป้าหมายคือสร้างรายได้ลดรายจ่ายปรับช่องทางขายเอาไปดิจิทัลมากขึ้นก็บอกว่าจะกลับมามีรายได้ครับปี 68 เนี่ย 125,000 ล้านก็ยังอาจจะต่ำกว่าปี 62 นะครับก่อนที่จะเกิดโควิดอยู่สัก 29% แล้วก็จะปรับฝูงบินฮะจะไปเพิ่มสูงสุด 75 ลำในปี 68 แต่ถ้าเกิดเทียบกับปี 62 62 มีอยู่ 90 ลำนะก็แปลว่ายังกลับมาไม่ครบเนี่ยนะฮะแล้วก็บอกว่ารายได้อาจจะลดลงจากอดีตแต่ยังไงก็ตามกำไรจะต้องมีแล้วครับเพราะค่าใช้จ่ายปรับลดไปตั้ง
ค่ะ
36% มีทั้งปรับลดค่าเช่าค่าซ่อมบำรุงเครื่องบินนะครับความสามารถทำกำไรก็จะดีขึ้นอัตรากำไรต่อปริมาณการผลิตด้านผู้โดยสารก็จะกลับมาบวก 0.1 บาทคือ 10 สตางค์ต่อที่นั่งจากช่วงก่อนโควิดเนี่ยเขาติดลบไป 20 สตางค์ต่อที่นั่งนะครับแล้วก็เที่ยวบินต่างประเทศก็บอกว่าน่าจะเริ่มกลับมาทำการบินได้ไตรมาส 3 ของปีหน้าส่วนการปรับลดขนาดองค์กรครับปี 68 เขาจะเหลือคนแค่ 13,000 ถึง 15,000 คนจากก่อนหน้าเนี่ยมีอยู่ 29,000 ลดไปครึ่งหนึ่งอะฮะส่วนภาพรวมนะฮะปีนี้เองก็บอกว่าโอ้โหรายได้นี่มันลดไปเยอะมากเลยจากเดิมเนี่ยเดือนเดือนหนึ่งมีรายได้ 14,000 15,000 ล้านตอนนี้ไม่เหลือไม่ถึงพันล้านอะต่อเดือน
อืม
เยอะเยอะเลยนะฮะแต่เขาบอกเขาก็จะรักษากระแสเงินสดเอาไว้ให้ได้นานที่สุดนะครับตอนนี้เงินนะมีพอใช้ถึงเดือนพฤษภาคมปีหน้าส่วนครัวการบินอันนี้จะเปิดแฟรนไชส์ปาท่องโก๋นะครับในไตรมาส
ค่ะ
1 หลังจากเขาบอกโอ้โหยอดขายดีมาตลอดเลยอันนี้ก็จะเป็นรายได้เพิ่มให้กับทางการบินไทยด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าดูการแพร่ระบาดของโควิดในรอบแรกคลี่คลายเนี่ยเขาบอกการบินในประเทศก็กลับมาละประมาณ
ค่ะ
60-70% แต่พอมีรอบใหม่มา
ค่ะ อืม
ก็หายไปแล้ว 10% เหมือนกันนะ
ค่ะ เออไม่น่าเชื่อว่าปาท่องโก๋เนี่ยจะมีส่วนช่วยในแง่ของรายได้
ฮะ
คืออาจจะไม่ได้ถึงกับเยอะมากแต่มันมีส่วนช่วยได้ทีเดียวเหมือนกันนะ
โอ้โห ได้นะก็คือปีนึงอ่ะเขามีรายได้โอ้เป็นแสนล้านนะฮะปาท่องโก๋เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่อย่างน้อยๆ
ค่ะ ค่ะ อืม
คือตอนนี้เราก็พูดมาเสมอว่าสำหรับการบินไทยเนี่ย
ค่ะ
อะไรได้ก็ทำไปก่อนนะฮะ
ใช่ คือดีกว่าไม่ทำนะคะ
ใช่ฮะ
เดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาดูอีกหนึ่งบริษัท บริษัทนี้เนี่ยได้อานิสงส์บวกจากสถานการณ์โควิดเต็มๆเลย เพราะว่าเขาผลิตอาหารเสริมแล้วก็มีสเปรย์แอลกอฮอล์ด้วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยค่ะ เรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจให้ดูกันอีกเพียบเลยนะคะ และถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดชมรายการสดๆ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันได้ใน Facebook TNN Live และยังมีช่องทางอื่นๆนะคะ ที่สามารถรับชมกันอย่างง่ายดายเพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอข้างล่างนี้ล่ะค่ะ